ซิงซิง ดาราจีนเปิดใจเล่าละเอียดยิบถึงเหตุการณ์และความรู้สึกช่วงเวลาที่รู้ตัวว่าถูกหลอกข้ามชายแดนไทยไปฝั่งเมียนมา 7 มกราคม 2568 หลังจากการหายตัวไปของซิงซิง หรือหวังซิง ดาราจีน เมื่อวันที่ 3 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ต่อมาพบว่านักแสดงซีรีส์ชาวจีนข้ามไปอยู่ฝั่งเมียนมา โดยเจ้าหน้าที่ไทยประสานกับฝ่ายเมียนมา และชนกลุ่มน้อยกะเหรี่ยง BGF หรือว่ากองกำลังพิทักษ์ชายแดน นำโดยพันเอกหม่องซิตู ผู้บัญชาการ BGF และพันโทหม่องวิน รองผู้บัญชาการ BGF เพื่อรอรับดาราชาวจีนที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก กระทั่งในช่วงเย็นพลตำรวจเอกธัชชัย ปิตะนีละมูล จเรตำรวจแห่งชาติ ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันการปราบปรามการค้ามนุษย์และภาคประมง สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พร้อมด้วยพลตำรวจโทกิติศักดิ์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 พลตำรวจตรีพงษ์สยาม รองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว และนายชูชีพ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก พร้อมคณะเดินทางไปช่วยเหลือ และรับตัวซิงซิงกลับมาได้นั้น หลังรับตัวพลตำรวจเอกธัชชัยได้ร่วมซักถามซิงซิงด้วยตัวเอง เบื้องต้นจากการสอบถามซิงซิงเปิดใจเล่าถึงเหตุการณ์และความรู้สึกว่า ถูกชาวจีนด้วยการพูดคุยกันผ่านแอปพลิเคชัน WeChat ใช้ชื่อเป็นบริษัทบันเทิงชื่อดังของไทยทักมาติดต่อให้ทำงาน จึงหลงเชื่อ ก่อนเดินทางมายังประเทศไทยทางท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จากนั้นนั่งรถที่ถูกส่งมารับที่สนามบิน พาไปยังอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ก่อนจะมีคนมารับข้ามแดนทางเรือที่บริเวณชายแดนอำเภอแม่สอด รู้ตัวว่าถูกหลอกเมื่อถูกพาข้ามแดนแต่ไม่กล้าขัดขืน อย่างไรก็ตาม จะต้องมีการสอบสวนซักถาม และตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ทั้งนี้พลตำรวจเอกธัชชัยกล่าวว่า การดำเนินการช่วยเหลือซิงซิงนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องประสานความช่วยเหลือประสบความสำเร็จ ซึ่งเป็นการร่วมมือช่วยเหลือทางการจีนตามที่ได้ประสานมา หลังจากนี้จะได้เข้าสู่กลไกการส่งต่อระดับชาติ หากพบว่าเป็นเหยื่อค้ามนุษย์ก็จะเข้าสู่กระบวนการคุ้มครอง และประสานตัวกลับประเทศตามกระบวนการของสำนักงานตำรวจคนเข้าเมือง และประสานญาติมารับตัว หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดลักษณะใด ก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ